อะไรเนี่ย นี่เราอยู่ไหนกัน challenge สุดเหลือเชื่อกำลังรอพวกเธออยู่ พวกเธอต้องแสดงความสามารถพิเศษออกมา นั่นก็คือการวาดรูป ในรอบแรกพวกเธอต้องวาดรูป Pop It คนที่วาดได้ดีที่สุดภายใน1 นาทีจะได้รับของเล่นเจ๋งๆนี้ไปเลย เอาละเริ่มวาดได้ แต่ไม่ใช่ด้วยสีนะ แต่เป็นลูกกวาด Skittles ว้าว นี่มันเจ๋งไปเลย เวลาของพวกเธอเดินแล้ว เริ่มได้ นายบอกว่าเริ่มเหรอ งั้นฉันขอเพิ่มเติมกับลูกกวาดของโปรดกันนะ ลูกกวาด Skittles สีสันสดใส มันจะทำให้รูปของฉันออกมาสวยงาม ฉันว่าฉันทำได้ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า
Yes!
แล้วถ้าฉันเปลี่ยนลูกกวาดเป็นสีจริงๆล่ะ ฉันต้องใช้จานสีและก็น้ำนิดหน่อย เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มีสีหลากหลายสี เริ่มจากสีเหลือง มาลองวาดกัน มันออกมาดูดีมากเลย
Yes!
นี่ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้เจชนะแน่นอน เธอบอกว่าใช้น้ำสินะ ฉันก็ทำได้ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน นี่คือรูปที่ชนะแน่นอนในรอบนี้
Wow!
โอ้ไม่นะฉันจะทำยังไงดี ฉันบังเอิญกินลูกกวาดหมดแล้ว ว้าว บาร์บี้ บางทีฉันจะเอารูปของเธอมา ไม่ได้ยะ ฉันพยายามหนักมาก เอามือไปนะ
What?
เอาล่ะพวกเธอหมดเวลาแล้วเชื่อพวกเราสิว่าเธอวาดอะไรออกมา นี่นายชอบไหม นี่เราเล่นหรือเปล่านายไม่ได้วาดอะไรเลย
No.
ให้ตายสิก็ Skittles มันอร่อยมากนี่นะ ฉันพยายามหนักมากแต่น้ำทำให้กระดาษทะลุเลย
What?
ตอนนี้หัวใจไปกองที่โต๊ะแล้ว งั้นรูปของเธอก็ไม่สำเร็จ แล้วของฉันล่ะ ว้าวเจน เธอคือศิลปินตัวจริง ฉันคิดว่าเห็นได้ชัดแล้วว่าใครชนะ เจนเธอเอา Pop It ยันยักษ์ไปเลย ทำไมรางวัลคงเป็นของฉันต่างหากเหลือของฉัน แอนดี้เธออยากแบ่ง Pop It กันไหม
Yes! What?
เอาสิ อย่าแตะนะ ก็ได้ก็ได้โทษทีเจน บาร์บี้ห้ามฉันเล่นนะ ทำไมเราต้องใช้ซอสเยอะขนาดนี้ เพราะว่าครั้งนี้พวกเธอจะวาดรูปด้วยซอส และรางวัลของพวกเธอครั้งนี้ก็คือปลา และพวกเธอมีเวลา1 นาทีเท่านั้น ฉันว่าเราต้องพยายามให้หนักขึ้น เพราะว่านี่มันคือกฎ รางวัลดีๆไปแก่คนที่วาดที่สวยที่สุด ส่วนรางวัลได้แย่ก็เป็นของคนที่วาดได้แย่ที่สุด ครั้งนี้ฉันจะไม่กินมันแน่นอน
What?
ฉันอยากชนะ
What?
แอนดี้ทานโทษนะ แต่เธอยังขยะมาใส่ฉันเต็มไปหมดเลย โอ้โทษทีนะเจน ฉันไม่ทันสังเกต ไม่เป็นไรหรอก เธอกำลังทำอะไรนะช่วยเธอเหรอ ฉันก็แค่รู้สึกผิด ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงมือแล้ว ฉันจะใช้ซอสอันไหนดีนะ ดูเหมือนว่าไม่ต้องเลือกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ฉันบอกว่ามันออกมาเป็นปลาสวยๆแอนดี้เธอทำได้ดีมากปลาของเธอดูดีมากเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของฉัน แล้วฉันจะวาดรูปได้ด้วยนิ้วของฉันเลย ฉันเอาชนะพวกเธอได้ง่าย แต่มาลองชิมกันหน่อยดีกว่า โอ้ว้าว อร่อยจัง เอาล่ะ เสร็จแล้ว แถมซอสก็หมดแล้ว ฉันบอกว่ามันจะไม่หล่นลงมานะ โอ้ไม่จริง ฉันทำมันลงไป รูปฉันเช้งหมดเลย พวกเธอหยุดได้ ถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว
What?
หมดเวลาแล้วเหรอ ให้ตายฉันยังไม่ได้วาดเลย เจนเธอเริ่มก่อน เจนทำได้ดีมาก ฉันชอบรูปของเธอมากเลย อันนี้ดูนั่นสิ มันสวยมากเลย เธอไม่ควรไว้ใจฉันมากเกินไป นายชอบงานของฉันไหม ฉันพยายามเต็มที่เลย ฉันคิดว่ามันตลกเหรอ อะไรกัน แล้วรูปของฉันหายไปไหน ฉันว่าบาร์บี้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บาร์บี้ งานของเธอกลางๆนะ เจนทำได้ดีกว่า เธอทำได้ยังไงบาร์บี้ ฉันไม่อยากแพ้นี่ แอนดี้เอาปลาไป บางทีครั้งต่อไปเธอจะพยายามให้มากขึ้น
You. Come on!
แต่ฉันเกลียดปลา ไม่ต้องห่วง ฉันรู้วิธีช่วยเธอ ฉันมีที่เผามาด้วย เธอสามารถทำอาหารกลางวันอร่อยๆจากปลาตัวนี้ได้
Yes!
แล้วมันใช้ยังไงล่ะ ต้องเปิดยังไงนะ โอ้ ฉันรู้แล้ว โทษทีนะบาร์บี้ เจนเธอนี่ฉลาดสุดๆ ดูสิมันน่ากินขนาดไหน มันจะยิ่งดีกว่าและอร่อยกว่าถ้าเราเพิ่มผักลงไปสักนิด และทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบ เจนเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆน่าอร่อยจัง รอบนี้รางวัลค่อนข้างแปลกแต่ว่าหรูหราสุดๆชุดเดรสแสนสวยรอพวกเธออยู่ ว้าวสวยจัง นี่พวกเธอได้ยินฉันไหม ฉันได้ยินนายและเลิกคุยได้แล้วถึงเวลาวาดได้ เวลากำลังเดิน ว้าวฉันไม่เคยใช้ปากกา 3D มาก่อนเลย ฉันด้วยแต่ฉันว่าฉันทำได้ มันออกมาสวยมากฉันว่าปากกา 3D ใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ก่อนอื่นต้องสร้างชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแยกกัน ฉันว่าฉันทำได้ดีมากเลย ฉันว่าฉันจะเริ่มจากส่วนบนก่อน ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นอีก ฉันไม่สนชุดเดรสนั่นหรอก ฉันวาดรถดีกว่า มันจะต้องดูเท่และเร็ว
Awesome!
ดูสิว่ามันเท่ขนาดไหน เธอทำตัวเหมือนเด็กเลย ฉันว่าชุดเดรสของฉันมันออกมาสวยมาก โอ้ไม่นะ มันยังแข็งแรงไม่พอ นี่แอนดี้เธอใช้ปากกา 3D เก่งมากเลย บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้เหมือนกัน ได้สิแน่นอน เด็กผู้ชายจะรู้อะไรเกี่ยวกับการทำชุดเดรส เอาล่ะพวกเธอแสดงให้ฉันดูพวกเธอทำอะไรบ้าง เวลาหมดลงแล้ว ว้าวแอนดี้นายทำให้ฉันทึ่งไปเลย แต่มันไม่ใช่ของฉันนะ แต่บาร์บี้เธอทำให้ฉันผิดหวัง และไอ้ครึ่งที่เหลือของชุดอยู่ไหน เอาไม่นะฉันนึกว่ามันติดกันอยู่ โทษทีแต่ชุดของฉันก็หลุดเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ยังไงฉันก็ตัดสินใจให้แอนดี้เป็นผู้ชนะไปแล้ว ยินดีด้วยกับชุดใหม่ของนาย เอาไม่เอานะ นี่มันแย่มากเลย แอนดี้เธอกำลังจะเป็นดาวในอินสตาแน่นอน <laughs> ฉันคือพระราชาของวังนี้ แต่มงกุฎจะเป็นของพวกเธอภายใน1 นาทีถ้าเธอวาดรูปออกมาได้สวยนะ ฉันชอบมงกุฎแบบนั้นมากๆเลย เอาใช่เจนมงกุฎดูเหมาะกับเธอมาก พอกันทีคู่รัก เวลาของเธอกำลังเดิน เร็วเข้า แล้วเราจะวาดด้วยเครื่องสำอางได้ยังไง
Oh my
ฉันไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำ
Hey!
ฉันว่ารูปของฉันต้องออกมาสวยแน่ๆ แอนดี้เอาลิปสติกออกมาวาดรูปสิ โอ้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ในจุดนี้พวกเขาต้องเอาชนะฉันแน่ๆฉันจะทำยังไงดี อ๋อ นี่ไงล่ะ glitter สีทองพวกนี้ช่วยฉันได้แน่นอน
What?
นี่มันอะไรนะ ฮะฮะฮะเชะ เอาไม่นะฉันขอโทษเจนฉันไม่ตั้งใจไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ตอนนี้รูปของฉันพังหมดแล้ว ฮะสมควรแล้ว เอารูปของฉันไปสิฉันให้เธอไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณเธอนี่มันสุภาพบุรุษจริงๆ ตอนนี้ฉันก็แค่ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
Okay.
ฉันจะทำมงกุฎจากรูปของเธอเหมือนกันแต่เป็นการพับกระดาษนะ นี่มันดีกว่าการวาดรูปซะอีก ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือเวลาวาดมงกุฎสวยๆแล้ว และฉันก็มีโอกาสอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าใส่ glitter ลงไปน่าจะสมบูรณ์แบบ และฉันว่าฉันต้องชนะแน่นอน ที่เหลือแค่ใส่ glitter ลงไป มันสวยมาก ว้าวยอดไปเลย ก็มันคือมงกุฎของฉันนี่นา ทุกคนถึงเวลาโชว์ผลงานชิ้นเอกของพวกเธอแล้ว เจนนี่มันไม่ดีเลย เธอทำได้ดีกว่านี้นะ
Hey!
ส่วนฉันพับโอริกามิมันเจ๋งใช่ไหม สวยดีแต่ฉันอยากได้รูปวาด แบบของฉัน นั่นเยี่ยมไปเลยทำได้ดีมากบาร์บี้นี่คือมงกุฎที่เดียวที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยดังนั้นถ้าคือคนที่ได้รางวัลไป ว้าว
Oh my God.
ตอนนี้ฉันก็เป็นเจ้าหญิงตัวจริงแล้วไม่เหมือนเจน ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องรอให้เจ้าชายมาหา โอ้เขาอยู่นี่ ว้าวมาเร็วมากเจ้าชายที่รักจะพาฉันไปอาณาจักรของคุณไหม ฮ่าฮ่า อาณาจักรสิว เอาไม่นะฮ่า แล้วรู้อะไรไหมเจนฉันก็เป็นมงกุฎให้เธอเหมือนกัน มันอาจจะไม่ทำมาจากทองแต่มันทำด้วยความรัก แล้วก็มีดอกไม้สำหรับเธอด้วย ขอบคุณนะแอนดี้ งั้นไปกินไอศครีมกันเถอะ แน่นอนไปสิ พวกเธอฉันขอเปิดคนแรกนะ ว้าว มันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรนะทอม จริงๆ แล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าว มันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง ว้าว มีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าว ฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิ อย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกัน ฉันกินเป็นคนแรกด้วย พวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจัง ตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องใช้ที่สูบลม คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะปล่อยลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้ และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกัน แต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ ฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลย เคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะ ฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้ว และก้าวของฉันก็ขยับไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว ฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะ มันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลย เป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลยังดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าว ฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้าง ฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โห ในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง ฉันต้องค่อยๆกิน เพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนาน แต่ฉันจะกินมันเร็วๆ ทำไมต้องเสียเวลาด้วย เพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าว ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆ ก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกัน มันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจัง ฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลย ฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้ และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว โอ้ไม่นะ นิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกามาก ฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอม เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบ และฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างใน มันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลย ซองแรกหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันอยู่ตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าวเธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายลิงจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้วและสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้างนี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้างป๊อปคอร์นถังมันเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรนี่ทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่อีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรมฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำมันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ แต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังไม่เหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลยฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว ชาติของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะอย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอเอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมากเธอทำได้ดีมากมากินกันเถอะ เอาปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคส เธอทำอะไรลงไปนี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากเธอจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าวฉันโชคดีอีกแล้วเยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ดูนี่ก่อนสิของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อยเธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะคุกกี้อะไรเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้ คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แล้วคุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าว นี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูก แผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันด้วยหลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้